ไม่บอกรักความจริงคือมันรักมากไม่ส่งยิ้มความจริงในใจยังแค้นอาย
ผมได้ยินมาว่า น้องดาวอ่ะ เขาชอบผมฮะจริงอ่ะ
เฮ้ย นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
ได้ข่าวว่าช่วงนี้กำลัง in love นี่นา
พี่โบไม่หึงดาวใช่ไหมคะ
พอดีพี่เพิ่งจัดรายการเสร็จนะครับว่าจะไปช่วยงานที่มูลนิธิซะหน่อย
โอ้โหพี่อาร์นี่เท่มากเลยอ่ะขอดาวไปด้วยได้ไหมคะ
งานที่พี่ทำเนี่ยมันดูน่ากลัวนะ
เท่มากเลย อืมพี่อาร์นี่เขาโคตรฟิตเลยอ่ะพี่โบ แต่อย่างน้อยเนี่ยก็ยังมีพี่อาร์ตคนนึงนะคะที่เป็นคนดีของสังคม
สุดท้ายแล้ว ไม่มีใครดีกับผมเท่าพี่นายแล้วจริงๆ ผมรักพี่นายครับ
ตอนเนี้ยกูจิ้นแต่ต่อไปเนี้ยกูจะโดน
เฮ้ย
ไม่ต้องจิ้นอีกแล้วเว้ย
ไม่บอกรักความจริงคือมันรักมากไม่ส่งยิ้มความจริงในใจยังแค้นอายแต่อย่างน้อยได้เดินข้างเธอและทำทุกอย่างที่มีความหมาย